หลับตาลงอย่างช้าๆ หายใจเข้าทางจมูก หายใจออกทางปาก ผ่อนคลายร่างกาย นำจิตมาไว้ที่ตรงหัว ผ่อนคลายที่หัว ผ่อนคลายที่คิ้ว ผ่อนคลายที่หน้า ผ่อนคลายที่มุมปาก ผ่อนคลายลงมาที่คอ นำจิตมาไว้ที่กลางอก ผ่อนคลายร่างกายลึกลงไปถึงปอด ผ่อนคลายกล้ามเนื้อหน้าท้อง ผ่อนคลายที่มือทั้งสองข้าง ผ่อนคลายลงมาที่ขา หัวเข่า ลงไปที่เท้า ถ้านั่งเก้าอี้ เท้านิ้วเท้าไม่งอ หายใจเข้าทางจมูก หายใจออกทางปาก ช้าๆหายใจเข้าทางจมูกอีกครั้ง แล้วใช้กล้ามเนื้อหน้าท้องรีดน้ำกระดูกไขสันหลังขึ้นมาเรื่อยๆจากก้นกบขึ้นมา กลางอกขึ้นไปที่ตรง ต่อมไพเนียลตรงตำแหน่งตาที่3ของคุณแล้วกลั้นไว้ กลั้นไว้ อีกนิดนึง หายใจออกทางปากช้าๆแล้วผ่อนคลาย หายใจเข้าอีกครั้งและทำซ้ำ ไล่น้ำไขกระดูกสันหลังขึ้นไปที่ต่อมไพเนียล แล้วกลั้นหายใจไว้ อีกนิดนึงกลั้นไว้ หายใจออกทางปากช้าๆ ผ่อนคลายที่หัวไหล่ อีกหนึ่งครั้ง หายใจเข้าลึกๆให้เต็มปอดทางจมูกไล่ น้ำขึ้นไป ถึงต่อมไพเนียล กลั้นไว้ กลั้นไว้อีกนิดนึง 3 2 1หายใจออกทางปากช้าๆ ผ่อนคลายที่หัวไหล่ ต่อไปนี้ ขอให้โค้ชนาตาลีนำทาง ขอให้คุณจินตนาการ เปรียบเสมือนคุณเป็นต้นไม้ใหญ่ ที่กำลังมีรากงอกออกมาอย่างแข็งแรง รากงอกออกมา แล้วเลื้อยลงไปที่ใต้พื้นดินพระแม่ธรณี เป็นรากที่แข็งแรง เลื้อยชัยลงไป เพื่อที่จะไปยึดเกาะ คุณเลื้อยลงไปให้ลึกเท่าที่จะลึกได้ หาที่เกาะอย่างมั่นคง คุณรู้สึกปลอดภัยและมั่นคง ขอให้จินตนาการตัวคุณรอบๆข้าง เป็นแสงออร่า ที่กำลังส่องแสงเจิดจ้า แสงออร่าของคุณ สีของคุณกำลังส่องแสงสว่าง ไปรอบๆตัวคุณ แสงนี้ จะนำทางให้คุณ และแสงนี้จะเป็นตัวแทนของคุณ ของพวกเราทุกคน ที่จะมีออร่า ของแต่ละคน วันนี้ ที่เรา จะได้มาทำ กิจกรรมร่วมกัน ขอให้จินตนาการ แสงนี้ กำลังส่องแสงออกไป รอบๆตัวคุณ หายใจเข้าลึกๆทางจมูก หายใจออกช้าๆขอให้นึกถึง ดวงอาทิตย์ ที่กำลังส่องแสงเจิดจ้า ดวงอาทิตย์ เป็นพลัง เปรียบเสมือนพลัง ที่เป็น พ่อของเรา เป็นพลัง ที่แข็งแกร่ง กำลังส่องแสง solar flare แสงของดวงอาทิตย์ ส่องแสงอย่างเจิดจ้า ถึงแม้เราจะมองไม่เห็น ถึงแม้จะเป็นตอนกลางคืนก็ตาม ดวงอาทิตย์ไม่เคยหยุดส่องแสง และวันนี้เป็นวันที่ดวงอาทิตย์ ส่องแสง solar flare มาแรงกล้า เพื่อที่จะมา ช่วยปลุก จิตวิญญาณของพวกเราทุกคน และ activate DNA ของพวกเราทุกคน จินตนาการ แสงของดวงอาทิตย์นี้ กำลังส่องแสงลงมา ประจบกับแสงออร่าของตัวเรา รวมกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ในขณะเดียวกัน Three Eye Atlas วัตถุ Interstellar ที่กำลังอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ ส่งพลังของคอสมิก พลังจักรวาล เป็นแสงที่แรงกล้า จาก 3I Atlas ส่งลงมา ตรงยังที่ออร่าของเรา รวมกันทั้งหมดเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เรากำลังจะเชื่อมต่อกัน คุณรู้สึกและสัมผัสได้ ถึงพลังงานอันแรงกล้า คุณสัมผัสถึงพลังงาน ของสิ่งมีชีวิต ในจักรวาล พวกเขา พร้อม ที่จะรอการติดต่อจากพวกเรา หายใจเข้าทางจมูกอีกครั้ง และหายใจออกอย่างช้าๆ สังเกตพลังงานออร่าของคุณ ตอนนี้กำลังส่องแสงกว้างมากขึ้น คุณรู้สึกและสัมผัส ถึงความรักอันบริสุทธิ์ จากพระผู้สร้าง ที่กำลังส่องแสงผ่าน ดวงอาทิตย์ และ 3I Atlas ลงมาตรงที่ตัวคุณ สัมผัสความรัก แบบไร้เงื่อนไข คุณรู้สึกวันนี้ คุณเต็มไปด้วยพลังงาน แสงของดวงอาทิตย์ และพลัง จาก 3I Atlas รวมกัน เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน สังเกตความรู้สึกของคุณ ขอให้พูดตามในใจนะคะ ฉัน จะเต็มไปด้วยความรักแบบไร้เงื่อนไข ฉัน จะเป็นผู้มีเมตตา ฉันเต็มไปด้วยความสามารถ ฉันมีพร้อมทุกอย่าง ที่จะทำให้ฉัน อุดมสมบูรณ์ เต็มไปด้วยความสุข ฉันมีพร้อมทุกอย่าง ที่จะทำให้สิ่งที่ฉันปรารถนา กลายมาเป็นความจริง ฉันจะเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันจะทำในสิ่งที่ฉันปรารถนา ให้กลายเป็นจริง ด้วยความรักความเคารพและความมีเมตตา ต่อสิ่งมีชีวิตในโลกนี้ หายใจเข้าทางจมูก หายใจออก โฟกัสที่ตรงหัวใจของคุณ โฟกัสที่ตรงหัวใจ นำจิตมาไว้ที่ตรงกลางอก แสงอันเจิดจ้าของคุณ ขอให้คุณ ปั้นแสงนี้ เป็นก้อนกลมๆที่เต็มไปด้วยพลังงานของความรัก ขอให้จินตนาการ ให้คุณ set intention ตั้งเจตนา ว่าเราอยากจะให้คนไทยทุกคน ได้ตื่นรู้ ถึงความจริงที่ซ่อนปกปิดไว้ เราอยากจะให้คนไทย เต็มไปด้วยความรักแบบไร้เงื่อนไข และความเมตตา ให้กันและกัน ให้เมืองไทยมีความสงบ เต็มไปด้วยรอยยิ้ม นำความรู้สึกทั้งหมดนี้ ใส่ลงไว้ ที่พลังงานนี้ที่เป็นก้อนกลมๆที่คุณกำลังปั้นพลังงานนี้อยู่ คุณเติมความรักเข้าไป เติมความสงบเข้าไป เติมความเมตตา รอยยิ้ม และเสียงหัวเราะ ใส่ลงไปข้างในพลังงานนี้ เราจะนำ พลังแห่งความรักนี้ ส่งไป ให้คนไทยทุกคน ที่ประเทศไทย ให้จินตนาการ พลังของความรัก แสงแห่งความรัก จากพวกเราทุกคนในวันนี้ ขอให้คุณ ปั้นแสงพลังงานนี้ ให้ก้อนใหญ่ที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ แสงนี้เต็มไปด้วยความรักและความเมตตา คอยปั้นแสงที่เป็นก้อนใหญ่ หายใจเข้าทางจมูก หายใจออกทางปาก เราจะนำแสงนี้ ส่งลงไป ยังประเทศไทย ให้จินตนาการโลกนี้ Planet Earth โลกนี้ มองให้เห็นแผนที่ประเทศไทย เราจะส่งพลังนี้ไป ขอให้ทุกคนเตรียมพร้อม ที่จะส่งพลังนี้ออกไปพร้อมๆกัน 1 2 3ให้ใช้จิตของคุณส่งพลังนี้ลงไปยังที่ประเทศไทย เห็นแผนที่ประเทศไทยในโลกนี้ กำลังพุ่งตรงไปที่ประเทศไทย แล้วก็จ่ายแสงนี้ ไปทั่วทุกจังหวัดที่ประเทศไทย แสงนี้เป็นแสงเรของพวกเราทุกคน ที่รวมพลังกัน ส่งไปยังประเทศไทย ทุกคนที่ได้สัมผัสพลังนี้จากพวกเรา จะเริ่มรู้สึก ถึงพลังงาน จะเริ่ม รู้สึกถึงความรัก จะเริ่มสนใจ เรื่องจิตวิญญาณ ใครที่สัมผัสพลังงานนี้ จะเริ่มเข้าสู่เส้นทางการตื่นรู้ ทุกคนที่ได้สัมผัสพลังนี้ จะรู้สึก ถึงความรักแบบไร้เงื่อนไข รู้สึกถึง คำว่าเมตตา หายใจเข้าทางจมูกอีกครั้ง หายใจออกอย่างช้าๆ คุณสัมผัสได้ ทุกคนที่กำลังสัมผัสพลังงานนี้ ยิ้มแย้มแจ่มใส รู้สึกถึงความสงบ รู้สึกถึงความรัก คนไทย ที่สัมผัสพลังงานนี้ จะเริ่มรู้สึก จะเริ่มอยากรู้ จะเริ่มเข้าหา ตัวตน หายใจเข้าทางจมูกอีกครั้ง หายใจออกทางปากช้าๆ คุณรู้สึกและสัมผัสได้ ถึงความสงบ ความรัก ความเมตตา ที่คุณกำลังส่งออกไป ตอนนี้ เรากำลังจะกลับมา ขอให้คุณ ส่งพลังงานออกไปแล้ว อย่ายึดติดสิ่งใด ขอให้คุณปล่อยวาง คุณทำดีที่สุดแล้ว และบอกตัวเองว่าเราไม่หวังผลใดๆทั้งสิ้น ขอให้คุณปล่อยวางโดยการคัดคอร์ด ตัดสายสัมพันธ์ กับคนทุกคนด้วยการอโหสิกรรม ขอให้ คุณนึกถึง สิ่งที่คุณ ทำไว้ ให้ใครบางคนโกรธ หรือคนที่ทำให้คุณโกรธ ขอให้อภัย ให้อภัยทุกคน คุณจะปล่อยวางทุกอย่าง ไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ใดๆ ขอให้คุณพูดในใจ ขอบคุณ ขอบคุณตัวเอง ที่ได้มาร่วมทำสิ่งดีๆในวันนี้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ที่มาร่วมส่งพลังแห่งความรักและความเมตตา หายใจเข้าลึกๆทางจมูก หายใจออกทางปากอีกครั้ง เมื่อคุณให้อภัยคนทุกคนแล้ว ขอให้สร้างเกราะ ปกป้องตัวคุณ ด้วยการจินตนาการแสงสีขาว สีทอง เป็นพลังงาน ที่ปกป้องคุ้มครองคุณ จากภัยอันตรายทุกอย่าง รอบๆตัวคุณ มีบับเบิ้ลปกป้องตัวคุณด้วยแสงสีขาวนี้ คุณรู้สึกปลอดภัย คุณรู้สึกมั่นคง ไม่มีสิ่งใดที่ทำอันตรายคุณได้ หายใจเข้าทางจมูก หายใจออกทางปาก นำมือข้างซ้ายมาไว้บนอก หายใจเข้าอีกครั้ง หายใจออก สัมผัสพลังงานของหัวใจของคุณ พลังงานวอร์เท็กซ์ เราพูดในใจ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณพลังงานจากพระผู้สร้าง จากซอส จากเพื่อนๆ ขอบคุณพระแม่ธรณี ขอบคุณพระอาทิตย์ ขอบคุณพลังงาน จากจักรวาล ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนในวันนี้ ที่ได้มาร่วมส่งพลังงาน มีเจตนาอันเดียวกัน เพื่อทำให้ประเทศไทยมีความสงบสุข และปลุกคนไทยให้ตื่นรู้ ด้วยพลังความรักของพวกเรา ตอนนี้ขอให้กลับมาที่ร่างของคุณ หายใจเข้า หายใจออก แล้วโค้ชจะนับถอยหลัง จาก 5 ถึง 1 5 4 3 หายใจเข้าทางจมูก หายใจออก 2 1 เมื่อพร้อมแล้ว ลืมตาได้ค่ะ